สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้มาทำจระบีอัดจระบีลูกปืนนะครับ ลูกปืนที่เราจะใช้งานต่อไปนี้นะครับ ก็เราก็มาเปิดฝาออกก่อนนะครับ ลูกปืนเป็นลูกปืนเก่านะพี่นะ ลูกปืนเก่าที่เรา แกะออกจากไดนะครับ แล้วก็มาเขี่ยเอาจระบีเก่ามันออกนะครับ เราก็เทสมาแล้วแหละ ลูกปืนมันพอที่จะใช้ได้แล้วนะครับ แต่จระบีมันจะส่วนมากมันจะเสียนะครับจระบีจะตายนะ ก็มาเขี่ยดูในร่องมีบ้างแต่ตอนนี้ไม่มีนะ แต่ไม่มีก็เริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็แกะไว้เยอะแล้วประมาณ ยี่สิบ นะครับ ก็ มาใส่จระบีกัน ตอนนี้ ก็เริ่มจากตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ เราเทสดูแล้วมันลื่นดีแล้วนะครับ มันไม่สะดุดนะครับ บางทีถ้ามันสะดุดมันก็เสียก็ต้องทิ้งนะครับ ตัวนั้นก็ช่างช่างกิโลทิ้งไปนะครับ ทีนี้ก็มาใส่จระบี กันเลยนะครับ ก็แยกไว้เรียบร้อยระหว่างตัวกับฝานะครับก็คู่ใครคู่มันอย่าให้ผสมกันนะครับ เดี๋ยวมันใส่กันไม่ลงนะ ก็เลยมา ใส่จระบีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เอาใส่ ใส่ก็ให้เต็มร่องนะครับ ใส่ทุกช่องเลย นะครับ แล้วก็ใส่ให้เต็ม ใส่ลงไป ใส่เข้าไปอีก เฮ้ย เราไม่หวงของนะครับ ใส่กันไป ใส่เยอะนะครับ เต็มร่องนะครับ แล้วก็ปาดแล้วครับ ปาดมันออกปาดให้มันเข้าหากันให้มันลงร่องเต็มร่องให้มันลึกๆนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมันไม่เข้ามันก็จะดังนะครับ ถ้าดังแล้วก็เสียงดังใส่ใดเข้าไปดังนี่ไม่ได้นะครับเราเอาฝามาปิดแล้ว ปิดฝาเข้าไปนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์หนึ่งตลับนะครับ ก็จะทำทั้งหมดยี่สิบกว่านะครับ วันนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ก็เราก็มาลองเทสมาเช็ดดูก่อนนะครับ เช็ดแล้วก็มาลองเทสดูนะครับ ว่าลูกปืนที่เราคัดมามันอาจจะระบีแล้วมันใช้ได้ไหมมันดังหรือเปล่าแล้วก็มาหมุนดู อันนี้เฮ้ยดีใช้ได้นะครับ เฮ้ยเราฝีมือนะเนี่ยนะครับ มาแล้วนะครับ ใช้ได้เออดีดีดีนะครับ แล้วก็ต้องต้องไปลองใส่ไดดูอีกทีนะ ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันมันดังนะหรือมันร้องนะ ก็ต้องเปลี่ยนนะ ถอดออกไปเปลี่ยนแล้วโยนทิ้งเลยทีนี้นะฮะช่างกิโลทิ้งแน่ ก็มาอันที่สองนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เหมือนกัน ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่ก็เยอะหน่อย เราไม่หวงของนะครับ มีถังเบ้อเร่อเลยนะครับ ก็ใส่เยอะๆ เรื่องการใส่ไม่ต้องห่วง เราไม่หวงของนะครับ ใส่ใส่แล้วก็เอาฝาของคู่ของมันนะครับมาปิดไว้ ถ้าเราเอาฝาตัวอื่นมาใส่ไม่ได้เลยนะครับ ใส่ไม่ได้เลย ต้องของมันนะครับ อ่ะ มันยังไม่ต้องเช็ดก็ใส่ไปเรื่อยๆจนหมด แล้วก็มาเช็ดทีเดียวแล้วกัน นะครับ ใส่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  เราไม่หวงของนะครับ ถังเบ้อเร่อเลยนะครับ จระบีเยอะ ปาดเลยครับ ใส่เต็มแล้ว ใส่เต็มแล้ว ปาดออก นะครับ ก็มาปาดให้ลงร่องนะครับ มันก็จะมุดลงไปในข้างล่างนะครับ แล้วก็เอาฝามาปิด ไม่ใช่ใส่ให้เต็มเลยนะ ถ้าเต็มแล้วใส่จะฝาเข้าไปมันจะไม่อยู่นะครับ ถ้าเต็มแล้วใส่ฝาเข้าไปมันจะเป็นแบบ มันจะดันฝาออกมานะครับ มันจะไม่สวยเวลาใส่ กับตัวใดเข้าไปแล้วมันจะเลอะเทอะออกมานะครับ แล้วก็ใส่มันพอดีนะครับ ใส่มันพอดีพอดีกับของมันนั่นแหละครับ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องเทสนะครับ เราต้องเอามาเทสดูก่อน โอเคนะครับ ก็ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ